หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีครับบิงไบค์วันนี้เรามาเที่ยวงานวันฮาโลวีนที่เซ็นทรัลอยุธยา แล้วแต่งตัวแบบจัดเต็มเลยนะ มีแม่กิฟด้วยแม่กิฟใส่เสื้อฮาโลวีนดูทุกคน มีน้องไบร์ทด้วยน้องไบร์ทใส่นี่ฮาโลวีนอยู่บนหัว นี่
พ่อหนูหนูกับบิงใส่เสื้อเหมือนกัน
น้องบิงล่ะ เอ้าใส่เสื้อ dog เหมือนกัน นี่นี่เสื้อรูปสุนัขตัวน้อย เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ ที่นี่มีจุดหลอนทั้งหมดกี่จุดกันแน่ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ไปทางนู้นเลยครับ ไบร์ทเดี๋ยวก่อน พ่อแบงค์เจออะไรไม่รู้ อยู่ที่กางเกงไบร์ทอะ อยู่ข้างหลัง
ข้างหลัง
เออ เนี่ยเกาะอยู่ข้างหลังไบร์ท ไบร์ทหยุดก่อนไบร์ทหยุดก่อน เดี๋ยวพ่อเอาออกให้ เฮ้ยโคตรหลอนน่ะไบร์ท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 เอาไม่ออกมันติดมันติดไบร์ทไบร์ทเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ยมันติด มันติด เฮ้ยเฮ้ยมันติดมาจากไหนอะ
รู้ว่าเอาไม่
เฮ้ย ทุกคนเราห้ามโยนทิ้ง เดี๋ยวก็มีคนอื่นมา เดี๋ยวมือไปเกาะกระเป๋าคนอื่นอีก เราต้องไปเอามือไปไว้ที่บ้านของเขา เพราะว่าที่เซ็นทรัลเนี่ยมีจุดหลอนเยอะมาก เราจะเอามืออันเนี้ยไปคืนจุดหลอน ตามหาครอบครัวของมือ ตามหาเจ้าของมือดีไหมมือนี้เป็นของใครกันแน่ เราตามไปดูกันครับ เจอแล้วเหรอ ทุกคนเราเจอแล้วจุดหลอนที่หนึ่งน่ากลัวมาก ขอบอก พ่อแบงค์บอก เป็นผีนางรำ อู้ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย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 น่ากลัวมาก ทำเหมือนจริงมาก อุ้ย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  เขาบอกว่าชื่อเรื่อง ลาตีนางรำ โอ้ทุกคนเขาจัดฉากแบบน่ากลัวมาก โอ้สุดหลอนไปเลยครับ ข้างในนั้นมีหยักใยสีแดง ไม่ใช่หยักใยนะครับ เป็นสายสิญจน์ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ข้างในก็มีนะครับ น่ากลัวมาก ทุกคนมีคนแปะสติกเกอร์ให้คะแนนด้วย อันนี้น่ากลัวสุด การที่เราจะมาดูนะครับ จุดหลอนที่เซ็นทรัลอยุธยา เขาจะมีให้เราแปะสติกเกอร์ด้วยให้คะแนนความหลอน นี่ได้มาหนึ่งดาวแล้ว ถ้าใคร คนไหนหรือซุ้มไหนอ่ะ ได้คะแนนเยอะสุดได้ของรางวัลด้วยนะ บิงเจออะไรอีกอ่ะ เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจออีกแล้ว จุดที่สอง เจออีกแล้วครับ โอ้โห ทุกคนหลอนมากหลอนมาก
พ่อตรงนี้ก็มีมีตาเต็มเลยเนี่ยเหมือนอยู่ในห้องน้ำอ่ะมี
โอ้ เจออีกจุดหนึ่งแล้ว
แล้วน้ำอ่ะไหลออกมาสีแดงด้วยอ่ะ
น้ำไหลออกมากลายเป็นสีแดง แล้วดูสิชักโครกหลอน อุ้ยอุ้ยอุ้ย สุดหลอนทั้งหมดเลย มือที่ตามติดมากับไบร์ทอ่ะ ใช่ซุ้มนี้หรือเปล่า
แล้ว
อันนี้มีมือยังทุกคนหามือสิ เออ ซุ้มนี้มีมืออยู่แล้ว แสดงว่ามือที่ตามติดไบร์ทมา ไม่ใช่ซุ้มนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ซุ้มนี้มีดวงตาเยอะมาก
เยอะมากดีกว่า
อุ้ยไบร์ทระหว่างที่พ่อแบงค์ถ่ายทำพ่อแบงค์เจอเงาดำๆด้วย ไบร์ทเห็นเงาดำๆเปล่า
เห็น
อยู่ตรงไหน
นี่
นั่นไง โอ้ เงาตัวดำยืนอยู่ตรงนั้น เงาผีผู้หญิง อุ้ยน่ากลัวมาก อุ้ย อุ้ยไบร์ท ไบร์ท ไบร์ทหลอนมาก ไบร์ทเอามือมาทำไม ทุกคน แล้วตรงไหนนะที่ไบร์ทบอกว่ามีเปิดน้ำเป็นเลือดอะ
นี่
ไหน
สิง
ตรงซิงค์ล้างมือเหรอ ทุกคนดูซิงค์ล้างมือสิ มันมีน้ำไหลออกมาเป็นเลือดเลย อุ้ย บายบายแล้วดูกระจกส่องหน้าสิ แบบนี้ใครจะกล้าส่องอะ
เออ
บิง บิงมองไปเห็นตัวเองปะ โอ้นี่คือกระจกส่องหน้า ถ้าใครเข้าห้องน้ำแล้วเจอแบบเนี้ย อุ้ยโคตรหลอนเลยเนาะ ถ้าเปิดประตูห้องน้ำไปแล้วเจอแบบนี้ทำไง รีบวิ่งเลย หรือถ้าเกิดใครเปิดน้ำอ่ะ เพื่อที่จะล้างมืออ่ะ แล้วเจอแบบนี้เป็นไง โอ้โห วิ่งแบบวิ่งให้ไกล วิ่งแบบไม่ต้องคิดชีวิตเลยเนาะ เฮ้ย บิ๊กไบค์งั้นตอนนี้เราต้องทำไง วิ่งสิทุกคนวิ่งรออะไรแล้วบิง บิงไป
ของปลอม
บิงไป บิง บิงไม่กลัวเหรอ
ก็มันไม่ใช่ของจริง
อ๋อ ทุกคน ทั้งหมดทั้งมวลที่เราเห็นนี่คือของปลอมใช่ไหม
ใช่ขยับไม่ได้เลย
ไม่ต้องกลัว น้องบิงกลัวไหมครับ
ไม่กลัวเพราะหนูไม่กลัวอยู่แล้ว
ไม่กลัว เพราะว่าตอนนี้เป็นเทศกาลฮาโลวีน ทุกคนครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ นี่เป็นการจัดฉากขึ้นมา นี่เป็นของปลอม ของปลอมทั้งหมดเลย
ไม่ได้ลบหลู่เขาเขาเป็นศิลปะ
ถูกต้อง อันเนี้ยทำขึ้นเพื่อศิลปะนะครับ ไม่ได้ลบหลู่แต่ประการใด แล้วมือมือของน้องไบร์ทเนี้ย ก็ตามไบร์ทมาจากบ้านแล้ว ใช่ไหม มือนี้ก็ของปลอมนะครับ ไม่ใช่ของจริง แต่ภารกิจวันนี้เรายังไม่จบนะ เราจะต้องไปตามหา เอ่อ ซุ้ม มันจะมีอยู่ซุ้มหนึ่งที่มีการที่มีมือแบบนี้เยอะเลย มีการหั่นอะหั่น
เราต้องเอาไปให้เขาเพราะว่าเขาอ่ะเออเผลอทำมันหลุด
ใช่ ภารกิจวันนี้นะครับเราจะเอามืออันเนี้ยเป็นมือเวนเดย์เนี่ย
เป็นมือเว้นเดย์หรือเปล่าพ่อ
เอาไปวางที่ เอาไปคืนจุด จุดที่มีการหั่น หั่นมือ โอเคไหม
มีมีดแล้วก็มือเท้าเยอะๆ
ใช่ เราตามหาซุ้มที่มีมีดด้วยนะ ไป ไปทางนี้เลยครับ ตอนนี้นะครับ น้องบีน้องไบร์ทกำลังเดินย่อง ผ่านหน้าบ้านที่มีคนนอนอยู่ ไม่รู้ว่าคนหรืออะไร บิง เร็ว โอ้ย ผ่านไปแล้วนะ หนูคิดว่ามีที่น่ากลัวกว่านี้ไหม
น่าจะมีอยู่
น่าจะมีใช่ไหม แต่ แต่พ่อแบงค์คิดว่าอันนี้น่ากลัวสุดในใจพ่อนะ ดูดิ
ตอนตอนนี้ที่หนูดูมาทั้งหมดอ่ะ อันนี้ก็น่ากลัวสุด ดูมาทั้งหมดอะ
ใช่
แต่ยังไม่ดูหมด
ใน ในใจพ่อคืออันนี้น่ากลัวอันดับหนึ่งเลยเล็บก็ดูน่ากลัวมากเลยนี่อันนี้ของจริงนะอันเนี้ย ดูผมสิบิงบิงดูผมสิ น่ากลัวมาก
พ่อดูดิอยู่ดีเขาขยับได้
โอ้ยถ้าเขาขยับพ่อแบงค์วิ่งกรี๊ดเลยนะ
ใช่
กรี๊ดแตกเลยนะ
แล้วไฟดับบึ้งบึ้งบึ้ง
โอ้โหถ้าเกิดมีไฟดับห้างอะนะ โอ้ยหลอนมากไปจุดต่อไปกัน ทุกคนครับเราเจอจุดต่อไปแล้วครับ อุ้ยมือมาจากจุดนี้หรือเปล่าเนี่ย เราตามหาซิว่ามีมือไหมนั่นไง มืออยู่ตรงนี้ โอ้โหอันนี้มีตั้งสี่มือน่ะอุ้ยเออใช่มีกาด้วยทุกคนเพราะเหตุใดถึงจะมีหนังหน้าอยู่ตรงนี้ได้หนึ่งหน้านี่สองหน้าแล้วนะแล้วตัวหุ่นเขาอยู่ไหนอะนู่นไง หุ่นที่โดนลอกออกมา
ไม่ใช่หุ่นแต่เป็นคน
โอ้โห นี่มันเป็นการทดลองวิทยาศาสตร์แน่ๆเลยอะ ทำไมเขาทำแบบนี้หรือว่านี่เป็นบ้านที่ไม่ใช่บ้านแต่เป็นสตูดิโอแห่งความตาย เพราะว่าทุกตารางนิ้วของที่เนี่ย มันมีการทรมานเกิดขึ้น เห็นไหมทรมานมากเลยนะฝ่าจะเป็นแบบเนี้ย ดูดิ ฮะ สีที่เนี่ยทำจากเลือดเหรอทุกคนที่นี่มีคอนเซปต์เขาบอกว่าเป็นจิตรกรวาดภาพด้วยการใช้สีเลือดในการวาดด้วยไงวาดภาพอยู่ตรงนั้น อ๋อเขาวาดภาพ ทุกภาพวาดอะคือการฉลอง ของความวิกลจริตทุกชีวิตของเหยื่อบนผืนผ้าใบผืนสุดท้ายที่เขาเรียกว่าผลงานชิ้นเอก สิ่งที่น่ากลัวกว่าผีบางทีอาจจะเป็นคนเออจริงๆ จริงๆนะทุกคนสิ่งที่น่ากลัวกว่าผีก็คือคนนั่นแหละ เนี่ยอันเนี้ยไม่ใช่ผีนะอันนี้เป็นการกระทำของมนุษย์ทั้งนั้น โอ้หลอนมาก
พ่อเจอจุดต่อไปแล้ว
ฮะ บ้านอะไร
พ่อรู้อีกแล้วเหรอเขาเรียกว่าบ้านบูชายัญ
ใช่ เอ้าบ้านนี้เป็นบ้านศักดิ์สิทธิ์แน่ๆเลยอะ
เป็นลูกหลานอาแปะ
ลูกหลานตาแป๊ะเหรอบ้านหลังนี้เป็นลูกหลานตาแป๊ะจริงๆด้วย
พ่อลองดูดิบ้านนี้เขามีอะไรบ้าง
นั่นไงลูกเป็นรูปของตาแป๊ะอยู่ตรงนั้นน่ะ เอ้ามีใครเห็นเงาดำๆไหม
บ้านนี้จะเป็นบ้านไม้เก่านะ
อ๋อเป็นบ้านโบราณแต่ว่าฝาผนังคือแบบผุพังมากเลยนะ ฝาผนังบ้านก็ผุพัง
หมาล่า
ฮะมีรังหมาล่าด้วยเหรอนี่เหรอ
ใช่
โอ้โห อันนี้รังใหญ่มาก
ตรงนู้นนี่น่าจะอยู่
ไหนตรงไหน
ที่นี่น่าจะอยู่มานานละ
บิงเจออะไร โอ้ไม้ไม้ที่นี่ผุผุพังมากน้องบิงน้องบิงเห็นเงาดำๆไหม
ใช่กำลังจะพัง ไม่เห็นนะหนูไม่เห็นเงา
ไม่มีใครเห็นเงาดำๆเลยเหรอไบร์ทไบร์ทเห็นเงาดำๆไหม อยู่ตรงไหน
ไง
เอ้ย น่ากลัวมาก ไบร์ทรู้ไหมครับ บ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านบูชายัญ เวลาตอนกลางคืนน่ะ ก็จะมีเสียงสวดด้วยนะ ใช่ ถ้าใครเดินผ่านไปผ่านมาอาจจะได้ยินเสียงสวด เสียงแบบแปลกๆ
แล้วที่ผนังบ้านน่ะเขาจะมีอะไรด้วยพ่อ
ฮะ ผนังบ้านก็ต้องมียันไง
ดูดิ
ใช่ ดูสิ
มียันเต็มไปหมด
ยันเต็มบ้านเลยอ่ะ พ่อแบงค์คิดว่าบ้านหลังเนี้ย ที่มียันน่ะ ไม่ได้ว่าป้องกันผีเข้าบ้านนะ แต่เขาป้องกันไม่ให้ผีออกจากบ้าน บ้านหลังนี้ผีเยอะมาก ยันอันเนี้ยเอาไว้ป้องกันนะครับ แต่ว่ายันหันหน้าเข้าบ้านแบบเนี้ย คือป้องกันไม่ให้ผีออกจากบ้าน ผีในบ้านหลังเนี้ยน่าจะเยอะมาก น่าจะเป็นผีเป็นสิบเป็นร้อยตัว ดูสิ แค่นี้ก็มีตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้น ใต้นั้นก็มีตัวหนึ่งนะ ถ้าใครมองดีๆอ่ะ ไว้ใช่จุดนี้หรือเปล่า
ใช่ นี่คือบ้านวิกลคนวิปริต
แม่ บ้านวิกลคนวิปริต โอ้โห แม่กิ๊ฟพ่อแบงค์เห็นอุปกรณ์ทำกับข้าวด้วย ทำไมเป็น
ว่าทำไมลูกมะพร้าวเป็นหน้าแบบนั้นน่ะ
เออ ดูลูกมะพร้าวสิทุกคน
แล้วทำไมไอ้กระด้งมีหน้าคนด้วยอ่ะ
ไม่ใช่ เขาเอาลูกมะพร้าวมาทำเป็นหน้าคน อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปไปไปพ่อตกใจ หนูโยนไปเหรอ
เปล่ามันกระเด็นไปเอง
มันกระเด็นไปเองเหรอ เดี๋ยวนะ มือมือของบ้านหลังนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
ใช่ไหมมือของคนนี้หรือเปล่า คนนี้ก็ไม่มีมือเนี่ย
คนที่เขาเกิดมาไม่มีมืออยู่แล้ว
อ๋อ จริงป่ะ คนนี้เป็นคนไม่มีมือเหรอ ก็เลยกลายเป็นคนวิกลจริต โอ้ คนนี้น่ากลัวนะ นะ
พ่อดูตาเขาดิ
มองกี่ทีกี่ทีก็น่ากลัวมากๆ ไบร์ทประวัติบ้านหลังนี้มีไหม เขาบอกว่าไง
มีเรื่องราวของจันฉาย
เป็นเรื่องราวของหญิงสาวที่ชื่อจันฉาย
ใช่เป็นเด็กหญิงวัยสิบสามปี
เป็นเด็กหญิงวัยสิบสามปี
แล้วก็ถูกแบบลากไปที่บ้านไม้เก่า
ฮะ ถูกลากมาบ้านหลังเนี้ยนะ
โดย โดยแม่
อ๋อ ฮะ แม่เขาทำเองเหรอ
ถูกพรากชีวิตพรากชีวิต
อ๋อ นี่ทุกคนพ่อแบงค์จะสรุปให้ฟังนะ ว่าบ้านหลังเนี้ยเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ก็คือผู้หญิงคนเนี้ยเป็นเด็กสาวอายุสิบสามปี โดนแม่ทำร้ายแม่แท้ๆเลยนะ แต่รู้ไหมทำไมแม่เขาทำ เพราะแม่เขาจิตวิปริต แม่เขาติดยาเสพติด จนแบบจนแบบมึนเมาอ่ะ แล้วก็ทำร้าย ใช่หลอนทำร้ายเด็กจนตายเลย แล้วดูดิ บ้านหลังนี้ก็เลยกลายเป็นบ้านแบบหลอนแบบนี้เลย ดูที่มีมีตัวอะไรไม่รู้อยู่ตรงกลางนั้นด้วย หูหลอนไปหมดเลยอ่ะพ่อแบงค์คิดว่าเราสมควร
เมื่อวานหลอนแล้ววันนี้หลอนอีก
เรารีบไปจากที่นี่ดีกว่า เดี๋ยวแม่เขากลับมา ไปเร็ว ไบร์ท จุดต่อไปพ่อแบงค์เจอมือ มือเหมือนที่ไบร์ทเลย
เอง
อันนี้ของใคร
เรา
อันนี้ของเราใช่ไหม ไม่ใช่ที่นี่นะ มันเหมือนที่นี่เลยนะ
แบบเนี้ย
โหทุกคนมันเป็นต้นไม้แล้วก็มีโพรงอยู่ข้างในนะ เขาบอกว่าคอนเซปต์ก็คือสิ่งเชื้อเชิญจากเงา เรื่องราวเกิดขึ้นภายในช่องแห่งความมืดมน เชื้อเชิญให้คนเข้าไปหา ใจหนึ่งก็คำนึงถึงความมรณา อีกใจหนาใคร่รู้หาเกินตน โอ้ โหยน่ากลัวสิ เหมือนมีดวงตาอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย
แต่หนูไม่กลัว
บิงแล้วมีใบหน้า
พ่ออย่าดึงหนูมาสิ
มันมีใบหน้าอยู่อันหนึ่งหงาย หงายหัวห้อยคอลงมา โอ้ บิงกลัวไหม
หนูให้สามหนูมันก็ตามมาที่เราตลอด
บิงไบค์จุดนี้ให้กี่คะแนนครับ ถ้าเรามีสติกเกอร์เราจะโหวตให้ไหม สามคะแนนเหรอ
ไม่โหวตเพราะว่า ไม่ได้น่ากลัวมากไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะแต่ว่าก็น่ากลัวอยู่
น่ากลัวอยู่ใช่ไหมโอเคไปจุดต่อไปกันครับ บิงไปไหนมาทางนี้ บิงหยุดก่อนบิงหยุดอะไรอยู่ข้างหลังหนูอีกแล้วอะ เมื่อกี้เกาะหลังพี่ไบร์ทตอนนี้มาเกาะหลังบิงอีกแล้ว อุ้ยเอาออกได้ไหม มือปลอม มือปลอมเกาะหลังบิง
เราจะเจอที่ของมือแล้วนะ
ตอนนี้ น้องไบร์ทคิดว่าเจอแล้วเหรอ ทุกคนน้องไบร์ทคิดว่าเจอแล้วนะครับเป็นที่อยู่ของมือนี้เองเฮ้ยใช่เหรอไบร์ทเจอแล้วทุกคน โอ้โน เราเจอแล้วครัวเนื้อสด ฮะ นี่คือห้องทำอาหารนะครับ แต่ว่าห้องเนี้ยจะมีชิ้นส่วนมนุษย์เต็มไปหมดเลย และตอนนี้พวกเราก็เอามือไปไว้แล้ว มือที่ตามน้องไบร์ทมามันมาจากจุดนี้นี่เอง ไหนเนี่ย กระดูกอันนี้กระดูกอันนี้ก็มือ อันนี้เป็นโอ้โห พ่อแบงค์พูดไม่ถูกเลยอะพ่อแบงค์เจอแบบนี้แล้วแบบ
ใจด้วย
ฮะ มีหัวใจด้วยเหรอ โอ้โนใช่เราเจอหัวใจ ที่นี่แหละครับที่เกิดเหตุ ที่ทำให้มีมือตามน้องไบร์ทไป ไบร์ท เราเอาไว้นี่เลยนะเอาละครับน้องไบร์ทจะเก็บมือนะครับ โอเค อยู่นี่นะครับอย่าตามไบร์ทไปนะครับ ห้ามตามไบร์ทมานะ อันนี้นะครับสร้างโดยผลงานของน้องๆมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีขอหกนี่เอง
ถ้าหนูเอาสติกเกอร์มาติด
ใช่ถ้าไบร์ทมีสติกเกอร์ไบร์ทจะแปะให้ซุ้มไหนครับ
ให้
ซุ้มนางรำหรือว่าซุ้มนี้ ไม่เขาให้เขาพ่อแบงค์คิดว่าเขาให้ สติกเกอร์แค่ดวงเดียว ให้เราเลือกที่สุดที่สุดในใจเลย ว่าไบร์ทจะเลือกซุ้มไหน ซุ้มนี้ใช่ไหม ซุ้มนี้แบบน่ากลัวเนาะ ซุ้มนี้คือหลอนขนาดในตู้เย็นนะดูดิ มีอะไรอยู่ในตู้เย็นด้วย โอ้ ทุกคนในนี้ยิ่งหลอนเลยอะ
ใช่
โอ้ ในนี้คือแบบหลอนสุด โอ้พ่อแบงค์ไม่กล้าพูดเลยนะว่ามีอะไรบ้างให้น้องๆดูกันเองดูดิ แต่แต่อย่าลืมนะทุกคนนี่เป็นงานศิลปะนี่ไม่มีผีจริงและนี่ก็ไม่ใช่ของจริงห้ามทำตามห้ามลอกเลียนแบบนี่เป็นงานศิลปะในเทศกาลฮาโลวีนเท่านั้น